ก็ ทั้งให้กำลังใจแล้วก็ทั้งมีความกังวลใจในหลายเรื่องนะครับ ถ้าเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องสมรสเท่าเทียม หรือว่าเรื่องการปฏิรูปกองทัพที่ทำมาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ทั้งพรรคเพื่อไทยก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ แล้วพรรคก้าวไกลก็พยายามผลักดันพอเห็นครม.ก็ให้กำลังใจด้วยนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีความกังวลใจเช่นเดียวกัน แต่ก็หวังว่าจะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็สัญญาประชาคมที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนไว้ก็ขอให้ทำสำเร็จครับ
กังวลกระทรวงกลาโหมไหมครับพลเอกณัฐพลนะครับผมเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารน่ะจะเกิดขึ้นได้จริงไหมครับถ้าเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ
ก็ต้องให้โอกาสดูผมยังเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่สังคมต้องการประชาชนต้องการนะครับ เพื่อให้กองทัพทันสมัยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูแลพลเรือนอย่างพลทหารอย่างมีสิทธิมนุษยชนได้ ให้มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับกองทัพแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคม แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากในที่สุด ก็ขอโทษจริงๆครับพอดีผมมีนัดต่ออีกที่หนึ่งแล้วก็คนเยอะมากคงสัมภาษณ์ได้เพียงเท่านี้นะครับ